พระสุตตันตปิฎกเล่มที่เก้า ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค เรื่องที่สิบเอ็ด เกวัฏฏสูตร สูตรว่าด้วยการแสดงธรรมแก่บุตรคฤหบดี ชื่อเกวัตตะ พระผู้มีพระภาคประทับณป่ามะม่วงของปาวาริกะ ใกล้เมืองนาลันทา ณที่นั้นบุตรคฤหบดีชื่อเกวัตตะเข้าไปเฝ้าขอให้ทรงชวนภิกษุผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้ให้แสดง ก็จะมีคนเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคยิ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พระองค์มิได้แสดงธรรมว่า ภิกษุทั้งหลายท่านจงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาว แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม บุตรคฤหบดีชื่อเกวัตตะก็ยังยืนยันจะให้ทรงชวนภิกษุผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้ให้แสดง ก็จะมีคนเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคยิ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงชี้แจงว่า ปาฏิหาริย์ที่ทรงทำให้แจ้งด้วยความรู้ยิ่งด้วยพระองค์เอง และประกาศแล้วมีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์ แสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์ดักใจทายใจได้เป็นอัศจรรย์ สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์ สั่งสอนมีเหตุผลดีเป็นอัศจรรย์ แล้วทรงอธิบายวิธีแสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ และสรุปในที่สุดว่า คนที่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ก็อาจกล่าวได้ว่า ภิกษุที่แสดงฤทธิ์ได้นั้น เพราะมีคันธาระวิชา วิชาของชาวคันธาระ อาเทศนาปาฏิหาริย์ ดักใจทายใจของคนได้ คนที่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ก็อาจกล่าวได้ว่า ภิกษุที่ดักใจทายใจได้นั้น ก็เพราะมีมณิกาวิชา ครั้นแล้วทรงแสดงถึงอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือการสั่งสอนเป็นอัศจรรย์ ว่าควรประพฤติปฏิบัติอย่างไร ตลอดจนการปฏิบัติได้ผลในศีลสามประเภท ในฌานสี่ ในวิชชาแปด ดังกล่าวไว้แล้วในพรหมชาลสูตร และสามัญญผลสูตร แล้วทรงเล่าถึงภิกษุรูปหนึ่งข้องใจในปัญหาที่ว่าธาตุสี่เป็นต้นจะดับโดยไม่เหลือในที่ใด ภิกษุรูปนั้นเที่ยวตระเวนถามเทวดาต่างๆ จนกระทั่งไปถึงท้าวมหาพรหมก็ตอบไม่ได้ ในที่สุดท้าวมหาพรหมขอให้มาถามพระพุทธเจ้า ซึ่งตรัสสอนเป็นใจความรวบยอดว่า ดับวิญญาณเสียได้ ธาตุสี่เป็นต้นก็ดับไม่เหลือในที่นั้น เป็นการแสดงว่าฤทธิ์ช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ แต่คำสั่งสอนสำคัญกว่า